สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับมุกเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะมุกจะมานำเสนอนะคะเป็นรถคันนี้เลยนะคะเป็น Honda Jazz หนึ่งจุดห้า วี คันนี้เลยนะคะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ รุ่นนี้นะคะที่เพชรยนต์ของเรานะคะจะขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมุกจะมาให้ดูในส่วนต่างๆของตัวรถคันนี้ว่ามีอะไรบ้างกันนะคะมาดูในส่วนด้านหน้าของตัวรถกันเลยนะคะว่ามีอะไรเอ่ย ในส่วนของกระจังหน้านะคะก็จะทำจากวัสดุโครเมียมนะคะจะเห็นได้ว่ามีสัญลักษณ์ของ Honda นะคะอยู่ตรงกลางนะคะแล้วก็ตัวไฟคู่หน้านะคะก็จะเป็นแบบ Multi Reflector นะคะ ข้างในนะคะก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ รุ่นนี้นะคะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ มาดูในส่วนด้านข้างกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง ในส่วนล้อนะคะอาจะให้ดูกันชัดๆเลยนะคะว่าล้อแม็กนะคะเป็นแม็กอลลอยขนาด สิบห้า นิ้วนะคะรุ่นนี้นะคะเป็นแม็กสภาพเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะและยางนะคะเป็นยางปีใหม่ๆแล้วนะคะเป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ ได้ยางปีใหม่กันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ได้ไฟเลี้ยวอยู่ตรงข้างรถอีก สองดวงนะคะ แล้วก็ในตัวของฝาครอบนะคะก็เป็นสีขาวนะคะซึ่งจะมีสีดำนะคะตัด ทำให้รถคันนี้นะคะมีลูกเล่นแล้วก็ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มือเปิดประตูนะคะก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ อ่ามาดูในส่วนด้านหลังกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อ่า ไฟนะคะโอ้โหออกแบบมาได้อย่างโฉบเฉี่ยวเป็นเอกลักษณ์ของ Honda Jazz เลยนะคะแล้วก็เป็นไฟแบบอ่า แอล อี ดี นะคะก็มีสัญลักษณ์ของ Jazz อยู่ตรงข้างด้วยนะคะอ่ารุ่นนี้นะคะ อ่ารองรับ อี แปดห้า ด้วยนะคะแล้วก็มีไฟที่สามอยู่ข้างบนด้วยนะคะแล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนมาให้ด้วยนะคะ อ่ามาดูในส่วนของ ห้องเก็บสัมภาระกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อ่า มีขนาดกว้างขวางเลยทีเดียวนะคะอ่าห้องเก็บสัมภาระนะคะจะ ดูได้เลยนะคะว่าเป็นสภาพเดิมๆนะคะน็อตก็ไม่ได้มีการขยับหรือว่าไขแต่อย่างใดนะคะอ่ามี เม็ดอาร์ตหรือว่าซีลนะคะที่ยังเป็นสภาพเดิมๆนะคะใช้เล็บจิกนะคะก็ยังเป็นรอยเล็บอยู่นะคะ อ่าในห้องเก็บสัมภาระนี้นะคะอ่าถ้าเกิดว่าอ่าลูกค้าเดินทางไกลๆนะคะสามารถที่จะพับเบาะนะคะลงนะคะสามารถเก็บสัมภาระได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ อ่าเดี๋ยวมาดูในส่วนด้านล่างกันเลยนะว่าได้อะไรมาบ้าง อ่าในส่วนด้านล่างนะคะก็จะมีแม่แรงอะไหล่ยางมาให้พร้อมนะคะ อ่า แล้วก็มีอุปกรณ์ปรับเปลี่ยนมาให้ด้วยนะคะ คงสภาพเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ รุ่นนี้ เอามาดูในส่วนด้านในตัวรถคันนี้กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อ่าในส่วนของแผงประตูนะคะ ก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มีปุ่มกดกระจกไฟฟ้าทั้งสี่ด้านนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มกดกระจกซ้ายขวาด้วยนะคะ ในส่วนของมือเปิดประตูด้านในนะคะ ก็จะเป็นสีเบจนะคะ ตัดกันกับสีดำของตัวรถนะคะอ่าแล้วก็จะมีการตกแต่งด้วยผ้าเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็จะ มีลำโพงอยู่ที่แผงประตูด้วยนะคะ อ่าจะมีโหมดกันลื่นของ Econ Econ Lock Econ Mode นะคะอ่าแล้วก็มีที่วางแก้วด้วยนะคะ อ่าพวงมาลัยนะคะก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ อ่ามาดูในส่วนของคอนโซลกลางนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ วิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี นะคะ รุ่นนี้นะคะก็เป็นอ่า เป็นรุ่นที่ได้มาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นแบบมาจากโรงงานสภาพเดิมๆเลยนะคะ ตกแต่งด้วยอขอบสีดำนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยค่ะ แล้วก็แอร์นะคะ เป็นแบบอนาล็อกอยู่นะคะ อ่ามีปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงข้างซ้ายด้วยนะคะ และเกียร์นะคะก็เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะได้แอร์แบ็กสองลูกมาให้พร้อมด้วยนะคะ และตรงแอร์นะคะก็จะเป็นสี จะตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ อ่าและเบาะนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ อ่าทำให้รถคันนี้ดูสวยมากเลยนะคะ เพราะว่าภายในนะคะเป็นสีดำหมดเลย แล้วก็ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ ตรงนี้นะคะจะไม่มีที่พักแขนนะคะ จะเป็นช่องนะคะให้เก็บสัมภาระหรือว่าเก็บของต่างๆได้เยอะทีเดียวเลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านหลังกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ในส่วนของด้านหลังนะคะก็ สามารถเก็บพับเบาะลงมาได้นะคะทำให้ เรานะคะสามารถที่จะบรรจุสัมภาระหรือว่าต่างๆได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ มีขนาดกว้างขวางพอสมควรเลยค่ะ อ่า อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อ่า เครื่องยนต์นะคะก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะคะ อ่าจะเห็นได้ว่าเป็นเครื่องสภาพใหม่ๆสภาพเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะยังมีเม็ดสีนะคะแต้มอยู่ที่เครื่องยนต์เลยนะคะ บ่งบอกว่าเป็นเครื่องที่มาจากโรงงานนะคะเราไม่มีการปรับเปลี่ยนหรือว่าดัดแปลงแต่อย่างใดนะคะอ่าน็อตนะคะก็จะเห็นได้ว่าเป็นน็อตเดิมๆสภาพเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ อ่า เม็ดซีล เม็ดอาร์ตก็ยังอยู่ครบนะคะตัวซีลสามารถใช้เล็กจิก ได้ด้วยนะคะแล้วก็มีสัญลักษณ์มอกที่ได้รับการรับรองจากโรงงานนะคะ อ่า คานก็เป็นคานเดิมๆสภาพเดิมๆนะคะ เครื่องยนต์ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะเม็ดอาร์ตหรือว่าเม็ดสียัง มีให้เห็นอยู่นะคะ อ่า ใครนะคะที่สนใจนะคะรุ่นนี้นะคะ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า V นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด รุ่นนี้นะคะ สามารถติดต่อมุกมาได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก เจ็ด ห้า เก้า หก ห้า นะคะ ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ใครที่ดูนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้มุกด้วยนะคะสำหรับวันนี้มุกขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ